สวัสดีครับเปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมาแล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ หายไป เกือบ10วันเนาะ หายไปเกือบ10วันไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ไปสอบมานะครับไปสอบมาเตรียมตัวสอบมา ทีนี้ก็สอบเสร็จแล้วแหละ ได้เวลามาลงคลิปแล้วนะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะครับ เปิดไพ่ดูดวงความรักแบบ random แล้วกันนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ เขาคิดถึงคุณแบบไหนยังไงบ้างนะครับ เช็คหน่อยแล้วกันว่า คนคนนั้นที่เขานึกถึงคุณนะครับ เขาคิดถึงคุณแบบไหนยังไงบ้างนะ ก่อนอื่น เช็คดูก่อนว่า เหตุการณ์ที่เพิ่งเจอเนี่ยมีตรงกับเรื่องราวของคุณและเขาไหมนะครับ เปิดไพ่5ใบ ใบละ1เหตุการณ์ มาดูกัน ถ้ามีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งตรงก็คลิปนี้เป็นของคุณไปเลยนะครับ เช็คดูก่อน เหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่1เพิ่งพบปะสังสรรค์กันมานะครับเพิ่งได้พบปะเพิ่งได้สังสรรค์กันมา เพิ่ง ได้พบเจอพบปะสังสรรค์ อีกกรณีหนึ่ง เพิ่งได้พากันไปไหว้พระ หรือสักการะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เอาดอกไม้ไปถวาย ที่เอาดอกไม้ไปไหว้ อีกกรณีหนึ่ง เพิ่งพากันไป ในสถานที่ ที่มีน้ำ อีกสถานการณ์หนึ่ง สถานการณ์ที่คุณกับเขาได้ มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนั้น มีสัตว์ปีกอยู่แถวนั้น สัตว์ปีกก็เป็นได้ทั้งนกทั้งไก่ทั้งอะไรก็ว่าไปนะครับมีสัตว์ปีกอยู่แถวนั้นนะครับ นี่คือสถานการณ์ที่1นะครับ สถานการณ์ที่2เพิ่งทะเลาะกันมา เพิ่งมีความรู้สึกแบบว่าเจอกันแล้วเดือดเนื้อร้อนใจกันมานะครับ สถานการณ์ที่3 คนใดคนหนึ่งไม่ว่าคุณกับคุณหรือเขานะมีการ อัพ ฐานะ มีการอัพความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัพเรื่องการเงิน อัพเรื่องการงานนะครับ หรือกลายเป็นคนเด่นคนดังนะครับ กลายเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อจิตใจผู้คนนะครับคนใดคนหนึ่งก็ได้คุณก็ได้เขาก็ได้นะครับ สถานการณ์ที่4มีใครบางคน ได้ โชคลาภนะครับโชคใหญ่หล่นทับ ไม่ว่าจะเป็น ได้เงินก้อนใหญ่ ได้ของมีค่ามาไว้ในครอบครองได้รับมรดก ได้รับโอกาส สำคัญที่ไม่ค่อยมีใครเขาได้แต่ คนคนนั้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะ อีกสถานการณ์หนึ่งเช็คดูนะ ใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ได้ใครคนใดคนหนึ่ง มีการจบการพังการสูญเสียสิ่งที่รักนะครับ ถ้าสถานการณ์นี้มี ตรงกับเรื่องราวของคุณและเขาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีตรง สถานการณ์หนึ่งถือว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะครับมาทีนี้เรามาเช็คกันดีกว่าว่า เขาคิดถึงคุณแบบไหนยังไงบ้างนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยที่คุณนึกถึงนั้นเนี่ยเขาคิดถึงคุณแบบไหนยังไงบ้าง รู้สึกว่า เป็นไปได้ด้วยดีเลยนะ รู้สึกถูกใจอ่ะรู้สึกว่าราบรื่นดีนะครั้งล่าสุดนะครับ อยากจะราบรื่นในความสัมพันธ์นี้จังเลยนะเขารู้สึกทึกทักนะครับ เขาคนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับที่คุณนึกถึงนะเขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของเรา มันเริ่มต้นได้ด้วยดีมันเป็นไปได้ด้วยดีนะ ถึงแม้ว่าจะมี คนคนหนึ่ง อยากจะบงการ อีกคนหนึ่ง ในความสัมพันธ์นี้ก็ตามทีเถอะนะครับ ถึงคนหนึ่งอยากจะเป็นผู้นำให้ได้ก็ตามทีเถอะ เขารู้สึกดีนะครับ รู้สึกดีว่า อย่างน้อยความสัมพันธ์นี้ ก็เป็นไปได้ด้วยดี การที่มีคนคนหนึ่ง เป็นผู้นำในความสัมพันธ์ มีความหนักแน่น ในการตัดสินใจมีความเป็นผู้นำมันก็ดีนะครับมันก็ดี บางเรื่อง เขาคิดไม่ได้ แต่คุณคิดได้อย่างเงี้ยมันดีแล้วนะครับ หรือบางเรื่องคุณคิดไม่ได้แต่เขาคิดได้มันดีแล้วมัน คนนึง คิดไม่ออกอีกคนนึงก็นำมันเป็นอย่างเงี้ยดีแล้วประทับใจนะครับ คิดถึงจังเนาะชอบจังแบบเนี้ย แล้วก็นะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะวางแผน ในครั้งต่อไปจังเลย อยากจะวางแผนอยากจะเตรียมตัว สำหรับการเจอกันในครั้งต่อไป แล้วแหละ จะทำยังไงดีล่ะ ที่จะได้เจอกันในครั้งต่อไปเนี่ย ให้ประทับใจนะครับ บางคนมีการมูด้วยปะ บางคนมีการไปมูด้วยอะ วางแผนจะ ไปไหว้พระกับคุณหรือเปล่า วางแผนจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคุณหรือเปล่า หรือ เขาแอบไปมูแล้วเขาแอบไปมูแล้ว ว่าอย่างน้อยในคำอธิษฐานนั้นของเขาอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องคู่อ่ะ ถ้าจะได้คุณจริงๆก็ขอให้ได้แล้วกันนะครับ นี่ แบบนี้ก็มีนะ หรืออาการหนักกว่านั้นคือ อยากได้คุณมาก มีการใช้วิชาอาคมหรืออะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ที่ไม่ใช่ เรื่องธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องกายภาพอะ เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติอะ ขอใช้สิ่งเหล่านั้นแล้วนะ เพื่อ ให้ได้คุณเข้ามาในความสัมพันธ์นะ คือชอบคุณมาก ติดใจคุณมากนะครับ โอ้ ถ้าเป็น แค่การขอพรทั่วไปมันก็ดีหรอกนะครับ แต่ด้วยหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ต้องรู้สึกว่า น่ากลัวตรงที่ว่าอาจจะไปถึงขั้นที่ใช้ผีพรายหรือผีที่เป็นผู้หญิงในการดลบันดาลจิตใจให้คุณไปชอบเขานะครับ <laughs> รู้สึกว่าถ้าเป็นระดับนี้ต้นรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยนะต้นไม่เห็นด้วยต้นว่ามันแรงไปนะถ้าขอพรทั่วไปให้ได้คู่กันอย่างเงี้ยก็พอเข้าใจได้เนาะยังไงมันก็ไม่เกินกรรมเนาะ ยังไงมันก็ไม่เกิน การตัดสินใจของคนสองคน แต่การที่มาใช้ วิญญาณ ใช้ผี ที่เป็นผู้หญิง เพื่อให้ได้มาซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยอันนี้ต้นไม่เห็นด้วยต้นรู้สึกว่ามันผิดธรรมชาติไปหน่อยนะครับมันผิดธรรมชาติไปหน่อย มันเอาแต่ใจไปหน่อยนะครับอย่างน้อยก็เรื่องของคนสองคนก็ให้ได้ตัดสินใจกันบ้างนะครับไม่ใช่ว่ามา ใช้อำนาจ ในสิ่งที่มองไม่เห็นบงการกันอย่างนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละทางใครทางมันนะครับ ถ้าเขาเลือกที่จะทำอย่างที่ว่าจริงๆก็ ทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายนะทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย ไม่ได้ขู่นะแต่ว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาย่อมต้องรู้ดีอยู่แก่ใจแล้วแหละว่าถ้าใช้ผีถ้าใช้ภูตผีมาดลใจให้อีกฝ่ายหนึ่งชอบอย่างเงี้ย มันต้องแลกด้วยอะไรบ้างเขาย่อมต้องรู้อยู่ดีนะครับ เขาย่อมต้องรู้ดีอยู่แก่ใจ ว่าเขาต้องแลกกับอะไรนะ แต่ที่แน่ๆมันพิสูจน์แล้วแหละว่าไม่ว่าเขาจะใช้วิธีไหน มันชัดเจนเลยว่าเขาชอบคุณมากนะครับเขาอยากได้คุณมากเขาถึงขนาดที่ว่า ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้การขอพร เพื่อให้ ได้คุณเข้าไปในชีวิตเขานะ อย่างน้อยในคำขอพรนั้นนะมีคุณนะ ขอให้ได้คุณนะถ้าเกิดว่ามีวาสนาที่จะได้นะ ยังไงต่อครับ โอ้โห พยายามที่จะ ยื่น ข้อเสนอนะครับพยายามที่จะยื่นข้อเสนอว่าไป ทำสิ่งนั้นกันไหมไปทำสิ่งนี้กันไหม แล้วพยายามที่จะ ให้ คำ เสนอนั้นถูก ตอบรับเนาะแล้วก็อยากจะให้ข้อตกลงนี้ มันเป็นไปตามข้อตกลงอย่างเช่นคราวหน้าเราไป ที่นั่นที่นี่กันไหมไปทำนั่นทำนี่กันไหม พยายามจะเสนอต่อคุณเนาะแล้วก็ อยากจะให้ ข้อตกลงนี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ แต่ถามว่าส่องคุณไหมมันชัดเจนมากเลยว่าส่องนะครับส่องแล้วส่องอีกนะ <laughs> คือคนคนนี้น่าจะอาการหนักนะเนี่ยน่าจะคิดถึงคุณหนักมากนะ เอาแล้วมีคนอยากมาหาคุณแล้ว นะครับ มีความคิดอยากจะ ขับรถมาหา อยากจะเดินทางกับคุณนะครับ อยากมาหาแล้วอ่ะ อย่าคิดลึกนะครับคนดูคนฟังมันอาจจะไม่ใช่การมาหาในที่ส่วนตัวคุณก็ได้อาจจะ นัดกันไป ที่ ที่จะไปเที่ยวก็ได้ นัดกันไปที่ที่จะกินข้าวก็ได้ แต่อยากมาหาแล้วอ่ะ ให้เดินทางมาหาก็พร้อมนะขอแค่ตกลงนัดแล้วกันนะครับ ในใจเขาอะอยากจะมาหาแล้วนะ อะไรที่คุณคิด เขาก็คิดเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ นะครับ อะไรที่คุณคิด เขาก็คิดเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ คิดอะไรล่ะ คุณคิดอะไรกับเขาล่ะนะ แต่คิดในแง่ดีแน่นอนนะครับ <laughs> คิดในแง่ดีแน่นอน คุณคิดอะไรเขาก็คิดเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ นะ แต่ก่อนนะ เขารู้สึกว่า เขาอยากบอกคุณเหลือเกินว่าเขาจบแล้วนะ เขาจบแล้วกับอะไรที่ เป็นสิ่งเดิมที่มันไปต่อไม่ได้เขาจบแล้วนะครับ ตอนเนี้ย ไม่มีอะไร ที่มาเป็นเรื่อง ให้ต้องพะว้าพะวงแล้วนะครับ ที่มาเจอคุณเนี่ยก็คือเจอคุณนั่นแหละ ในใจเขาเนะ่ะ มันเลือกแล้วชัดเจนแล้วว่าอยากเจอคุณนะครับ อะไรที่มันจบแล้ว ที่มันไปต่อไม่ได้แล้วเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วแหละ ไม่มีอะไรให้คุณมาพะว้าพะวงหรอกนะครับ ถามตัวเองเถอะคุณน่ะที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณจบหรือยังแล้วคุณน่ะ จบหรือยังกับสิ่งที่มันไปต่อไม่ได้นะครับเขาน่ะจบไว้รอแล้วนะเขาพร้อมที่จะเริ่มกับคุณนะ เราต้องถามเราแล้วแหละว่า เราอะเคลียร์หรือยังนะครับคนที่เข้ามาดูเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ย เราเคลียร์หรือยังเราจบหรือยังกับสิ่งที่มันไปต่อไม่ได้ ไม่รู้นะตอบตัวเองนะครับแต่ว่า ให้รู้ไว้ว่าหนุ่มหล่อสาวสวยคนนั้นที่คุณนึกถึง เขาเคลียร์ตัวเองแล้วนะครับเขาเคลียร์ตัวเองแล้วอะไรที่ไปต่อไม่ได้เขาตัดจบแล้วนะครับ พร้อมเริ่มใหม่มากๆนะครับพร้อมเริ่มใหม่กับคุณมากๆนะ แล้วก็ เขารู้สึกว่า เขา แบกหลายอย่างเหลือเกิน คิดถึงคุณก็คิดถึงนะครับไม่ไปไหนเลยนะ คิดถึงคุณมากแล้วก็ ไม่ได้วอกแวกไปไหนเลยอะตอนเนี้ย ในชีวิตเขาอะ ตอนเนี้ย เรื่องที่คิดหนักๆอะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เขาต้องรับผิดชอบ แล้วก็ นอกจากนั้นก็มาเรื่องคุณนี่แหละ นอกจากภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็มาคิดมากเรื่องคุณนี่แหละคิดหนักเรื่องคุณนี่แหละวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ไปไหนเลยความคิดเขา คิดเรื่อง หน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็คิดถึงคุณ แหม อิจฉานะ เขินนะ เขินนะครับขออนุญาตจิกหมอนได้ไหมครับ อ่านไปก็รู้สึกเขินตามไปด้วยนะครับ เห็นอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกเขินนะครับเห็นคนเขารักกันแล้วรู้สึกเขินนะครับ <laughs> แล้ว ถ้าใคร ที่อยู่ในสถานการณ์ที่ ต่างคนต่างดึงเชงอ่ะ อย่างที่ตอนเปิดคลิปมามันจะมีสถานการณ์ที่ บางคู่นะบางความสัมพันธ์จะมีสถานการณ์หนึ่งที่เขาเพิ่งทะเลาะกันใช่ไหมในเช็คเรื่องราวเหตุการณ์ที่2หรือเปล่า ที่ว่ามีการทะเลาะกันนะมีปากเสียงกันนะ เคสนั้นนะให้เขารู้ นะ ให้รู้ไว้ว่า ฝ่ายนั้นนะหนุ่มหล่อสาวสวยฝ่ายนั้นน่ะ เขา ยอมแล้วนะ เขารู้แล้วนะว่า ผิด ไอ้มุมของเขาเขาก็ไม่ควรพูดไอ้มุมของเขาก็มีสิ่งที่ไม่ควรทำเหมือนกัน ยอมแล้วแหละ ตอนนี้คิดถึงคุณมากนะครับ ยอมแล้วยอมแล้ว ในสถานการณ์ที่เพิ่งทะเลาะกันนะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กรณีที่ทะเลาะกันนะ ถ้าความสัมพันธ์เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ เคสอื่นๆนะเหตุการณ์อื่นๆนะ ที่เช็คตอนต้นคลิปเหตุการณ์อื่นๆนะ ถ้ามีการดึงเชง ถ้ามีการคิดในใจ ว่า เขาชอบเราจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาชอบเราจริงหรือยังเนี่ย กำลังดึงเชงดูเชิงกันอยู่ว่า อันเนี้ย เขาชอบเราจริงหรือยังให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าตอนเนี้ยเขายอมคุณละนะครับ <laughs> เขายอมคุณละ เขาน่าจะชอบคุณมากแหละนะยอมจริงๆนะ คือเคลียร์ สิ่งที่มันไปต่อไม่ได้ของตัวเองอะเพื่อมาเริ่มใหม่กับคุณนะครับ อยากมาหาคุณอยากมาเจอคุณพยายามจะยื่นข้อเสนอเพื่อได้เจอคุณท่านมีการนัดถ้ามีการชวนก็พร้อมมาหาอะไรแบบเนี้ยนะครับ คือตอนนี้ยอมแล้วอะถึงแม้ว่า ในบางเรื่อง คุณอาจจะต้องนำเขาเขาก็ยอมที่จะให้คุณนำนะ ตอนนี้ ขอให้ได้เจอกันเถอะคิดถึงมากนะครับ แล้วคือตอนนี้ต้นอ่านไปแล้วต้นก็รู้สึกเขินตามนะครับรู้สึกว่าเห็นคนเขารักกันก็รู้สึกแฮปปี้นะครับยินดีด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย เขาคิดถึงคุณแบบไหนยังไงบ้างตามนี้เลยนะครับ ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึก อยากจะจิกหมอนนะครับรู้สึกเขินตามนะครับ ตามนี้นะครับแล้วทีนี้เอายังไงต่อ เอายังไงต่อ เอายังไงต่อดีไพ่แนะนำว่าเอายังไงต่อ รู้แล้วแหละว่าเขาคิดถึงเราขนาดนี้อาการหนักมากนะครับซีโรราบขนาดนี้นะครับ ตอนเนี้ย ไพ่แนะนำให้คุณนะ ทำให้ตัวเองอะ มีความสุข เติมเต็มความสุขให้ตัวเอง แล้วคุณจะมีความสุขอยู่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใครนะครับ ยิ่งคุณแสดงออกว่าคุณมีความสุข กับตัวเอง พึงพอใจในตัวเองมากแค่ไหน คนคนนี้หนุ่มหล่อสาวสวยคนนี้ยิ่งหลงยิ่งอยากเข้าหาคุณนะครับ เข้าหาคุณก็จะมีเรื่องราวดีๆของคุณ คอยเล่าให้ฟัง เขาก็ยิ่งแฮปปี้ไปด้วยนะครับ เป็นไงล่ะ ชื่นใจปะล่ะ ว่าแล้วก็เขินตามนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณากันกับ Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่เข้ามารับชมผลงานของต้นก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยต้องคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นต้องคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทานชื่นใจที่สุดเลยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ